เนี่ยโดนัทขึ้นสวยมากเลยนี่ นี่ ขึ้นสวยมากเลย เจาะด้วยมือนี่สวย นี่ก็กลมสวย กลม
ขายของกินมันก็ดีอย่างมันได้ทำได้ทุกวัน
สวย สวยมาก
ทำทุกวัน เมื่อทำทุกวันขนมขายของกิน ขายได้ทุกวัน แต่ของใช้เท่าไรขายขายแล้วเราขายของใช้ขายเท่าไรก็ไม่หมดทุกที หรือซื้อเติมของกินนี่ขายก็หมดทุกวันหมดวันต่อวัน
น้ำมันทอดก็แพงเดี๋ยวนี้ น้ำมันทอดขนมนี่แพงโลเท่าไหร่นะ ฮะ โลเท่าไหร่แม่
ห้าสิบแล้ว ถูกสุดก็สี่สิบห้า มันขึ้นทุกวัน
ใส่ได้แค่นี้ น้ำมันแค่นี้ก็ หลายโลเลยนะถ้าเต็มกระทะเนี่ยต้องประมาณสิบสิบโลนะ
อืม
สิบโลเต็มกระทะ ถ้าใส่น้ำมันเยอะก็ไม่ดี มันทอดไม่ทัน ถ้าเต็มกระทะนี้นะโหต้องใส่ที กี่ชิ้นนะเนี่ย หลายชิ้นนะไม่ทันหรอก
เต็ม
ขนม ขนมไม่สวยไหม้หมด ต้องใส่ครึ่งครึ่งกระทะ พอทอดทีประมาณสักยี่สิบชิ้นเนี่ยพอทัน พอเต็มกระทะนะ ไม่ทันกลับไม่ทัน กลับด้านไม่ทัน กลับทางนี้ทางนู้นไหม้ไปแล้ว ดำไม่สวยขนมไม่สวย
ร้อนมากเลย
นี่คือโดนัทแบบทอด ถ้าแบบอบก็ได้แบบนี้อบก็ได้ อบก็
อย่าจับ เดี๋ยวร้อนนะลูกนะ เดี๋ยวระวังนะลูก
ขายของช่วงวันโกนนะก็พอจะขายได้นะวันโกน วันโกนวันนี้วันพระ ก็ คนจะซื้อไปใส่บาตรกัน
ระวังระวัง
ใส่บาตรที่วัด หลวงพ่อชอบขนมโดนัท <laughs>
พระก็ พระเอาไว้
พระชอบ
ฉันเช้าเช้า
เห็นสีกาหิ้วขนมเข้าไปก็ยิ้มแล้ว วัดที่บ้านนะ ช่วงกฐินนี่จะสั่งสั่งกันเยอะฮะนี่ช่วงกฐินนี่ นี่โดนัท พอลงกระทะแล้วสวยครับขนมขึ้นหน้าร้อน สวย ชอบมากเลยทำขนมหน้าร้อนนี่ชอบ คนร้อนนะ คนร้อนไม่เป็นไรให้ขนมสวยก็พอแล้ว เอาคุณภาพไว้ก่อน เป็นหน้าหนาวนี่โอ้โหไม่ไหวเลย มัน มันเหมือนเพิ่งเพิ่ง หัดทำขนมใหม่ๆนะถ้าหน้าหนาวไม่สวยเลยขนมไม่ขึ้น มันกระด้างกระด้างไงไม่ค่อยสวย แต่ถ้าให้สวยก็ต้องรอ รอเป็นชั่วโมงอะ กว่าจะได้ทอดกว่าจะได้สวยแบบนี้เนี่ยแบบทำขนมหน้าร้อนเนี่ย มันต้องมันไม่ได้อุณหภูมิไง อุณหภูมิมันเย็น เย็นจัดเงี้ย แป้งไม่ขึ้น ชิ้นเล็ก ตัดแบ่งกันก่อน ใหญ่ นี่อย่างนี้ นี่ ใหญ่แป๊บเดียวขึ้น อันนี้ไม่ใช่ขึ้นใหญ่นะ <laughs> อันนี้ยังไม่ตัดแบ่ง อันนี้ยังไม่ตัดแบ่ง ถ้าตัดแบ่งแล้วก็อย่างนี้ ตัดแบ่ง ตัดแบ่งแล้วก็มา กลึง กลมๆ แบบนี้ กลึงกลมแล้วก็ เจาะ เจาะเสร็จเราขึ้นปุ๊บ ก็ มาทอด กระทะใบนี้ ยี่สิบปีแล้วนะใช่ไหม ฮะยี่สิบปีแล้วนะ
ใช่ยี่สิบปีแล้ว
เนี่ยใบนี้โหทนมากเลยเนี่ย
ทน
ทนมาก
ทนมาก
ตอนที่ซื้อมีอะไรนะพวก อะไรที่เอามาขายนะ แถวแถวที่จังหวัดสุรินทร์นะ เขา เอามามาขายขายตามรถเนี่ย
อืม
ขายรถ อันนั้นซื้อซื้อไว้
สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
เออ
ไม่ค่อยมา
กระทะนี่เขาทำเองนะ
หายไปไหนกันหมดแล้ว
โรงงานกระทะเองไง พอเขาทำแล้วเขาก็มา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 วิ่งขาย นี่ทนมากเลยเนี่ย มาจากสุรินทร์เลยเนี่ย กระทะใบนี้ นี่กระทะกระทะเรียกกระทะเงินล้าน
ต้องซื้อ
นะ
ต้องซื้อถ้วยแต่เล็กค่ะ เอาไหม
ไหน ก็เป็นอย่างนั้นเลย เนี่ย จะออกมาหน้าตาอย่างเงี้ย นี่สอดไส้ยังไม่แต่งหน้านะ แต่ต้องคลุก ตาลโดนัทใส่พวกแยมอะไร เข้าไปนี่สวย สวย อันนี้ก็จะทำการราด ช็อกโกแลตแต่งหน้าช็อกโกแลต วันนี้แต่งหน้าช็อกโกแลต อันนี้แต่งหน้า สอดไส้ คลุกน้ำตาลโดนัท แล้วก็ใส่ไส้พวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่วานิลาสังขยาอีกทีหนึ่ง จะสวย เหลียงเท่ากันไม่มีไหม้ไม่มีอะไร จะออกมาสวยออกมา กลับด้านเท่ากันไง เนี่ยไส้กรอก ไส้กรอก นี่หมูหยอง คุกเก็ต คุกเก็ตขนมปัง ไส้กรอกนี่เป็นไส้ไส้กรอกไก่ ถ้าไปขายพม่าเนี่ย ไก่ในพม่าจะเรียกว่าแจ้ ใครจะถามไส้นะ ต้องต้องบอกว่าแจ้ ถ้าไม่บอกว่าแจ้ไม่รู้ฮะพม่า แจ้นี่แปลว่าไก่ภาษาพม่า ถ้าหมูหยองเนี่ย ภาษาพม่าก็แว่ ถ้าไม่บอกว่าแว่ไม่รู้จักเลย ภาษาพม่าหมูหยองเนี่ยแว่ ไส้กรอกไก่นี่ก็แว่เอ้ยแจ้ <laughs> สับสนเลย <laughs> แจ้ แว่ <laughs> ก็ขายก่อนขายพม่าขายอะไรห้าชิ้นยี่สิบ ไปขายมันนะ ก็จะบอก เป็นภาษาของพวกมันนะ บางคนพูดภาษาไทยไม่ได้ ต้องบอก งาคูนาแซ่ นะ งาคูนาแซ่ เออสอน สอนแม่น้องอาร์มพูดงาคูนาแซ่เนี่ย พูดดิ พูดงาคูนาแซ่ดิ
พูดเป็น
อ้าวพูดว่าอะไร
แม่ไปขายแคนคอมแม่ก็พูดประจำ แม่ไม่พูดนะคุณนาเซหรอกแม่บอกนาเซนาเซ นาเซนาเซเขาก็หันมามองแล้ว
นาแซนี่แปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ ยี่สิบบาทครับนาแซเนี่ย
แม่ก็บอกนาเซนาเซ
งาคูนาแซ
แม่เรียกนาเซนาเซเขาก็รู้แล้ว เขาก็เดินเข้ามาซื้อพม่า
อาชีไส้ ไส้ไก่ก็แจ้หมูหยองก็แว่
ต้องพูดภาษาเขาจะก็ได้ขายดี
ถ้าพูดภาษาพม่าได้โอ้ขายดีมาก
ๆค่ะ ได้
ทุกคน ขายอยู่มหาชัยจน จนจะพูดภาษาพม่าแล้ว
โอกาสพม่าเยอะ
ก็พูดได้เยอะนะ
กลับมา
ภาษาพม่าเนี่ยพูดได้เยอะอยู่
กลับมาบ้านสามทุ่มอ่ะมันมืดมันไกลบ้านเรา
ก็พูดได้หลายคำอยู่ เพราะคุกคีอยู่กับพม่าไง
อืมใช่
ขายพม่าคุกคีอยู่กับพม่าเยอะ
ไกลบ้านแม่ก็เลยไม่ได้ไปนานแล้วเนี่ยตั้งแต่โควิดอ่ะ โควิดก็เลยไม่ได้ไป
นี่พวกพวกไส้กรอกไส้หมูหยองนี่ ไม่อมน้ำมันนะครับ พอขึ้นจากกระทะนี่ก็แห้งแกกเลยอะไม่มีอมไม่มีอม
ใช่
พิเศษ
ของแม่ทำต่อวันต่อวัน
มีผสมพิเศษส่วนผสมพิเศษ
ทำทุกวัน
ทำทุกวัน วันต่อวันนะ
ค่ะ
ไม่มีเอาของที่เหลือไปขายมีแต่ขายของใหม่ ขายของใหม่ล้วนๆนะ ส่วนมากของเก่าก็จะจะไม่ไม่ค่อยเหลือถ้าเหลือก็เหลือน้อย ก็เหลือ
เพราะว่าเขาเอาไปบริจาค
เออ ก็ทำพอดี
ไม่ดี
ได้ บางทีของเหลือถ้าเหลือสักสี่ห้าถุงเนี่ย ก็ เรียกไอ้อะไรนะ แลกของกินกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันมา <laughs> แลกของกินกัน ส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะพ่อค้าแม่ค้าจะแลกของกินกัน พอนักเลิกเลิกนะ ถ้าของเหลือเนี่ย นี่ติดแต่ขนมนี่ขนม ขนม โดนัทเนี่ย ถ้าเหลือส่วนมากก็จะเหลือน้อย ก็ทำพอดีพอประมาณนะ ตามแล้วแต่ตลาดนัด
ถ้านัดใหญ่ก็ทำไปเยอะ
นัดใจทำไปเยอะถ้านัดเล็กก็ทำไปน้อยขายพอหมด
ใช่
พอต้องทำทุกวันเนี้ยทำวันต่อวัน ทำใหม่ๆฮะ เลยมีเลยมีลูกค้าเยอะหน่อย เพราะเราเอาคุณภาพของใหม่อย่างเดียวเอาลูกค้าด้วย ไม่มีเอาของแบบของเก่าขายซ้ำเอาไปขายซ้ำ ไม่มี รับประกันได้ฮะโดนัทแม่น้องอาร์ม <laughs> ลูกค้ากินลูกค้าจะรู้
ต้องทำใหม่ๆลูกค้าจะได้นิ่มๆ
ใครผ่านผ่านไปผ่านมาแถวปากท่อก็ แวะมาได้ฮะแวะมาเที่ยวบ้านแม่น้องอาร์มได้ครับอยู่ที่ปากท่อนะฮะ จะไปเที่ยวทางไหนทางใต้ทาง สวนผึ้งที่ไหนหรือตลาดนัด ตามตลาดนัดก็ ทั่วทั่วไปก็ขาย ก็โทร มาที่เบอร์แม่น้องอาร์มได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ แม่น้องอาร์ม ศูนย์ แปด แปด เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์